อาชีพขับรถลากจูงเป็นอาชีพที่จังหวัดหนองบัวลำภูขาดแคลนสถานประกอบกิจการหลายแห่งต้องการแรงงานในตำแหน่งนี้เพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ การฝึกอบรมหลักสูตรเทคนิคการขับรถลากจูงจึงเป็นโอกาสให้กลุ่มแรงงานในระบบและนอกระบบรวมถึงผู้ว่างงานมีอาชีพมีรายได้มากขึ้นนอกเหนือจากอาชีพเกษตรกร
เนื่องจากว่าเราเป็นแรงงานภาคเกษตรนะครับ รายได้อาจจะไม่มั่นคงเหมือนทำงานในสถานประกอบการ เพราะฉะนั้นเราจะได้ รายได้เนี่ยตามสถานประกอบการตามฤดูกาล ไม่ได้รายได้ไม่แน่นอนนะครับมันขึ้นอยู่กับ เราจะสร้างเอกลักษณ์แตกต่างจากคนอื่นได้ยังไง เนื่องจากเราเป็นเมืองเล็กด้วยครับสถานประกอบการน้อยก็จะมีผู้ประกอบการน้อยเพราะฉะนั้นถ้ามีแรงงานขึ้นมาก็จะโยกย้ายถิ่นไปทำงานในเมืองใหญ่ๆนะครับที่อุดรขอนแก่นเข้ากรุงเทพประมาณนี้นะฮะรวมไปถึงทางประเทศครับผม
จังหวัดหนองบัวลำภูมีประชากรกว่า 500,000 คน มีผู้มีงานทำ 260,000 กว่าคน อยู่ในภาคเกษตรร้อยละ 48 ด้วยลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบ
เงาเสียงนายกอบ
มีภูเขาล้อมรอบ พื้นดินเป็นดินปนทราย และลูกรังไม่สามารถกักเก็บน้ำในฤดูแล้งได้ เกิดปัญหาขาดแคลนน้ำ และยังมีปัญหาต้นทุนการผลิตสูง และเกษตรกรส่วนใหญ่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวหลายหน่วยงานเร่งแก้ไขปัญหาให้ชาวหนองบัวลำภูมีรายได้ที่ยั่งยืน พ้นจากจังหวัดที่ประชากรมีรายได้ต่ำเป็นอันดับที่ 76 ของประเทศ
ก็คือว่าบางทีเนี่ยอย่างข้าวเนี่ยก็รอปีหนึ่งก็รอบเดียวใช่ไหมถ้าเราทำอย่างอื่นผสมผสานไปด้วยพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมาปลูกผลไม้ด้วยทำอย่างอื่นด้วยอย่างเงี้ย ก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับแต่เพียงแต่ว่าบางคนอ้อยก็อ้อยไปหมดเลยมันก็มันยางก็ยางข้าวก็ข้าวอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีอำเภอนาวังที่เขาทำพวกผลไม้เยอะแล้วก็ได้หลายอย่างทั้งเงาะทั้งทุเรียนก็มีเริ่มแล้วนะคนก็มาจองมาอะไรกัน ผมก็ไปดูแล้วก็บางทีแล้วก็ว่าขาดเหลืออะไรอยากได้เครื่องอบพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็ให้เสนอมาแล้วก็ขอกองทุนอนุรักษ์พลังงานให้
อุทิศลานนท์เกษตรกรอำเภอนากลางไม่มีที่ดินทำกินต้องเช่าที่ดิน2ไร่ไร่ละ 1,000 บาททำการเกษตรทั้งทำนาและปลูกอ้อย แต่รายได้ก็ไม่เพียงพอทำให้ต้องออกไปรับจ้างหาเลี้ยงครอบครัวที่ยังมีค่าใช้จ่ายมากกว่ารายรับ เพราะผลผลิตทางการเกษตรที่ได้มาหักค่าใช้จ่ายเหลือเพียงน้อยนิดไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายทั้งค่าผ่อนรถจักรยานยนต์ค่าการศึกษาบุตรและหนี้นอกระบบ
รายได้เป็นยังไงบ้าง
รายได้ก็ประมาณ300 ถึง 400 บาทต่อมื้อ
เดือนหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่
เดือนหนึ่งมันพูดไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่มีงานตลอดไม่ได้ทำทุกวัน
โดยเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งเราได้เท่าไหร่
เฉลี่ยเดือนหนึ่งมันก็แล้วแต่มีงานไม่มีงานเนี่ยครับ
ถ้ามันพอที่จะใช้จ่ายในครอบครัวไหมคะ เฉพาะรายได้เนี่ย
ก็ไม่พอครับ ส่วนมากก็ไม่พอเลยเป็นหนี้
เป็นหนี้
ครับเป็นหนี้นอกระบบบ้างหนี้ ทั่วไปอะครับ เท่าที่จะเอาได้
ไม่ต่างกับนิ่มนวลคำไพศรีเกษตรกรหนองบัวลำพูอีกครอบครัวหนึ่งที่แม้จะมีที่ดินเป็นของตนเองแต่ก็มาจากการกู้เงินธกส.มาซื้อเพื่อทำการเกษตร และด้วยค่าปุ๋ยค่ารถเกี่ยวและค่าใช้จ่ายอื่นๆทำให้รายได้ไม่เพียงพอเลี้ยงครอบครัวจึงตัดสินใจกู้เงินอีกก้อนหนึ่งส่งลูกไปทำงานต่างประเทศเพื่อส่งเงินกลับมาชำระหนี้ผ่านไป5 ปีแล้วอยากให้ลูกกลับมาหากินที่บ้านเกิดแต่ก็ทำไม่ได้เพราะภาระหนี้ยังมีอยู่
ลูกที่อยู่ญี่ปุ่นนี่อยากกลับมาไหม
อยากจ้ะ แต่ว่ามาก็บ่มีแนวรองรับ มาก็สิบ่มี เงินใช้หนี้จ้ะต้องเบิดหนี้กันจั่งสิได้มา
อืม
มื้อนี้เดี๋ยวหนี้ ธ.ก.ส.อยู่นี่จ้ะใช้เป็นปี
ก็ได้รายได้จากลูกแหละเนาะ
จ้า พ่อแม่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วก็ยามเกี่ยวข้าวก็ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวนี่จ้ะ
พ่อแม่ก็ยังเกี่ยวข้าวอยู่
จ้ารับจ้างเพราะว่านาเจ้าของ6 ไร่ใส่อ้อย
อืม
ก็เลยบ่มี ก็เลยรับจ้าง รับจ้างทุกอย่าง
อืมเราอยากให้รัฐบาลช่วยอะไรไหม
หางานให้ลูกเฮ็ดแน่นี่
อืม
มันอยากคันลูกมีงานเฮ็ดก็สิสำบายอยู่
อืมอยากมีงานประจำเนาะ
จ้า จ้า อันนี้มี ก็มาว่าไปขายของก็ขายบ่ได้ มันขายบ่ดีก็กลับมา
อืม
กลับมาก็มาอยู่จั่งซี้ล่ะ
จากปัญหาต่างๆที่เป็นตัวฉุดภาวะเศรษฐกิจหนองบัวลำพูในปี 2566 ถึง 2577 จังหวัดหนองบัวลำพูจึงกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาด้วยการส่งเสริมและยกระดับการเกษตรมูลค่าสูงเพิ่มขีดความสามารถด้านอุตสาหกรรมยกระดับการท่องเที่ยวและบริการด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์พัฒนาทรัพยากรมนุษย์และจัดการสิ่งแวดล้อมมุ่งเป้าให้หนองบัวลำพูเป็นพื้นที่เกษตรเพิ่มมูลค่าเมืองผ้าเมืองน่าอยู่น่าเที่ยวสร้างรายได้พลิกฟื้นเศรษฐกิจเมืองลุ่มภูให้ประชากรอยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืน ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพเนชนกชัยคำทีมข่าว NBT 11 TV อีสานรายงานจากจังหวัดหนองบัวลำพู